อามาเคสตีโอวันนี้ลูกเป็นผู้น,นำบุญจังหวัดจันทบุรีเริ่มข่าวัดปี2,528เป็นผู้น,นำบุญทุกๆบุญที่หลวงพ่อให้ทำและทำหน้าที่ผู้นำรถด้ยวยค่ะปัจจุบันทำงานทวิาลััจยาบาลพระปกเกล้าลูกมีพี่น้องทั้งหมดหคนผู้ชายหนึ่งหญิงสพ่อแม่มีอาชีพทำสวนพรมไม้ทำส,วน,ทำสวนยางและทำนาค่ะ ตรงลูกเองประมาณปีสี่หนึ่งตั้งท้องได้สามเดือนแล้วแท้งไปตอนนั้นการทำใลูกก็ไม่ได้ก,กอ่อให้เกิดความเสียใจเลยเพราะมีความคิดว่าจะมีลูกแล้วต้องเลี้ยงดูทําให้การสร้างารมีไม่เต็มที่อ่ะแล้วกัน <laughs> ในปีสี่หนึ่งต้องทาหน้าที่ชวนคนมางานมาค่าบูชาด้วย <laughs> การมีลูกครั้งนี้ทําให้การทําหน้าที่ไม่เต็มที่พอแท้งลูกแล้วก็หมดทวง <laughs> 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 แล้วก็แต่งใจไม่ให้ตั้งท้องอีกเด็ดขาดเลยค่ะก็โ <laughs> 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 อ ตปลกดีแม่เสียชีวิตตอนลูก,กอายุห้าขวบญาติบอกว่าสาเหตุที่แม่ตายนั้นมาจากญาติของแม่แต่งงานแล้วไม่เส้นผีจึงถูกผีกินอ,อ,อาการก่อนตายนั้นแม่แลบลิ้นออกมายาวแลอ,อ,อยากกินเครื่องเส้นงานแต่งงานเช่น<อ>ไก่ต้มขนมงานแต่งเป็นต้นเแม่ <laughs> เมื่อแม่เสียชีวิตพ่อก็ไม่มีเงินเอาโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะพ่อไม่มีเงินทำศพแม่โอ้ชีวิตรันทดจังพ่อต้องไปจา้างคนที่โรงพยาบาลมาเก็บศพแม่ไปเผาแม่เป็นลูกคนโตเป็นคนจิตใจดีใจเย็นอดทนชอบช่วยเหลือคนอื่นจึงเป็นที่รักของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านแล้วก็มักหอบพีุ้ลุกๆไปช่วยงานบุญที่วัดและงานบุญของเพื่อนบ้านเสมอมีอยู่คราวหนึ่งลูกพอจําความได้พ่อได้ทะเลาะก,กับแม่ และพ่อยกสำรับอาหารทิ้งพาชจาะนที่ใส่อาหารแตกหมดจนไม่มีเหลือใส่อาหารเลยแถมไม่มีเงินซื้อใหม่อีกอแม่จึงไม่เอาลองถ่ายลองสันนิษฐานที่เอาอะไรเอกรากะลากะลาจะทำไมรู้เรื่องก่อนเลยนี่ไม่รู้ครับรสันนิษฐานวิทยาสันนิษฐานครับนึกว่ารู้ก่อนแม่จึงไม่เอากะลามะพร้าวมาขูดขัดแล้วทำให้สวยงาม เพื่อเอามาแทนพระจนะที่แตกไปนี่คือความใจเย็นและความอดทนของแม่ค่ะโอ้ใจเย็นจังแต่ใครเคยทำมั้งพ่อของลูกเป็นคนโมโหร้ายงดหยิดง่ายใจร้อนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำลูกจะมักถูกตีบ่อยบางครั้งถูกตียังไม่มีเหตุผลตอนไหนพ่อไม่เมาพ่อจะเป็นคนใจดีมากเห็นไหมเวลาไม่เมาคือไม่ดื่มเหล้า ไม่ใช่ดื่มแล้วไม่เมาก็ใจดีไม่ใช่นะค,ความหมายนี่หมายความเวลาไม่ดื่มนะจะเป็นคนใจดีจะชอบช่วยเหลือคุณพ่อจะสอนลูกให้ตื่นเช้าแล้วมาสวดมนต์กับท่านทุกเช้าหลังจากนั้นก็ต่างคนต่างช่วยกันทํางานตามที่ได้รับมอบหมายทุกวันพระพ่อจะพาลูกๆไปทําบุญที่วัดเป็นประจําวัดจะอยู่ไกลาจากบ้านมากหลังจากที่แม่ตายพ่อจะดื่มเหล้ามากขึ้นทุกวันทั้งดื่มคนเดียวเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ดื่มกับเพื่อนบ้าง เมื่อพ่อเรื่องป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าพ่อเป็นโรคประสาทเป็นโรคนี้อยู่หลายปีแต่ก็ยังดื่มเหล้าเหมือนเดิมต่อมาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเพราะว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งในหลอดอาหารและที่ตับสาเหตุมาจากการดื่มเหล้าึงกรทัาทำการผ่าตัดและก็ไม่นานก็เสียชีวิตไปตอนอายุ52ปีพี่ชางลูกมีอาชีพทำสวนผลไม้นิสัยคล้ายๆกับพ่อ คือเป็นคนใจร้อนขี้ใจน้อยงดยิดง่ายชอบดื่มเหล้าดื่มทั้งวันดูสินอกจากนั้นยังชอบฆ่าสัตว์อีกด้วยเห็นไหมเจ้าว่าพ่อจะเป็นโมเดลของลูกเนี่ยครับเป็นต้นแบบเนี่ยพี่ชายชอบทําบุญวัดใกล้บ้านคือแม้จะเมาแต่ก็เข้าวัดเห็นใครเดือดร้อนมาเข้าไปช่วยเหลือแล้วเป็นคนนําลูกๆของเขาสวดมนต์คาถาชินนบัญชรพี่ชายมีภรรยาสองคนเสน่ห์แรง คนแรกมีลูกหนึ่งคนส่วนระยะคนที่สองมีลูกเดียวกันสี่คนผู้ชายสองหญิงสองลูกชายคนโตก็มีนิสัยคล้ายพี่ชายเห็นไหมโมเดลมันต่อคือชอบดื่มเหล้าครับโอ้โอเห็นไหมมันอาัตาราจริงๆเลยนี่ตัางสาวต้องคนลูกก็ได้นํามาเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านของลูกแล้วส่งให้เรียนนั้งคู่ซึ่งลูกมีความผูกพันกับหลานสาวทั้งสองนิ่มาก การดื่มเหล้ามาเป็นประจำทำให้พี่ชายป่วยเป็นโรคมะเร็งในหลอดอาหารและกระเพาะอาหารหมอได้ทําการผ่าตัดช่วงที่พี่ชายป่วยลูกก็ทําหน้าที่ดูแลแล้วบอกให้เขานึกถึงบุญตลอดเวลาตอนนั้นมีการบอกบุญสร้างงพระธรรมกายภายนอกลูกกับบอยพี่ชายสร้างพระหนึ่งองค์ช่วงที่พี่ชายป่วยลูกก็ได้ออกบอกบุญองค์พระทุกวันพอกลับมาลูกเอาปัจจัยที่ลูกได้บอกบุญมาให้พี่ชายอธิษฐานทุกครั้งลูกเห็นพี่ชายดีใจมากหลังจากนั้นพี่ชายก็ได้จากไปอย่างสงบนิ่ง จริงจริงมันเยอะอตัดไปเลยดีกว่าพ่อแม่และพี่ชายลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนคะบุญทุกบุญที่ลูกทำยังต่อเนื่องแต่ปีสองแปดพ่อแม่และพี่ชายได้รับไหมคะคแม่ลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงไม่มีเงินแม้แต่เงินทำศพนี่ต้องฟังให้ดีนะแม้แต่เงินทำศพลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงกระพ้าพ่อแม่แต่ยังเล็กลูกได้ดูแลพี่ชายตลอดช่วงที่ปว่วยจนเสียชีวิต บุญทุกบุญที่รวยเขาอนโมทนาบุญก่อนตายเขาจะได้รับไหมคะครับลูกกหลานสาวสองคนวงแล็บลูกของวิชาติเสษชีวิตประกอบกันอะไรมาค้าจึงมาอยู่ด้วยกันและผูกพันกันมากครับลูกเคยตั้งท้องได้สามเดือนและก็แทง้งเป็นเพระเาะอะไรคะครแล้วทำไมลูกจะไม่เสียใจกับการสูญเสียลูกคนนั้นไปอ๋อ,อมาดูกันเลยครับแม่ตายแล้ว ก่อนตายไข้ขึ้นสูงแม่เกิดอาการเพอร้อไม่ใช่ผีเข้าแต่เป็นกรรมนิมิตตรงนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะแต่เป็นกรรมนิมิตของแม่นี่ฝันนี่ฝันกันนะครับคือก่อนแม่จะมาเกิดแม่เป็นกายสัมภเวสีท่องเที่ยวร่อนเล่หาที่เกิดและอดอดอยากๆต้องกินของเครื่องเส้นต่างๆ ที่เขาเส้นไหวาตามที่ต่างๆทั่วไป oh. เพราะอ้อมแม่ในชาตินั้นไม่ค่อยได้ทำทาน oh. เมื่อได้ช่องเกิดคือได้จังหวะที่เกิด oh. ก็มากเกิดมาลำบากยากจนมาก oh. แต่ชาตินี้เนี่ยพอเห็นทุกโทษก็เลยทำกุศลเอาไว้บ้าง oh. เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิมะเทวา อยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่งมีสภาพดีกว่าตอนก่อนมาเกิดหน่อยนึงคือตอนก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีกว่าสักหน่อยหนึ่งคือเมื่อเดินเข้าไปที่เนินเขานั้นก็จะมีที่อยู่อาศัยจะมีอาหารรับประทา,านพอประมาณมีเสื้อผ้ามีเครื่องใช้อะไรต่างพวกนั้นที่ตายอายุสั้นเพราะฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพ<อ>ทำบานอธิบาตครับ บุปกรรมที่ต้องใช้กะลาขัดเงาแทนภาชนะถ้วยชามที่พ่อบ้านเมาและโยนทิ้งและเมื่อตายก็ไม่มีเงินทําศพเลยเนี่ยค,คือแม่นะในอดีตเคยเกิดเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนี่ฝันนี่ฝันกันนะครับฝันครับชาตินั้นเป็นคนตะณีและเคยตำหนิด่าว่าพระภิกษุ ในขณะที่ท่านกำลังบิณฑบาต oh. เอาไว้ว่าพระเนี่ยเหมือนพวกขอทาน oh. ต้องมาขอของเขากิน oh. แล้วก็บอกว่าถ้าฉันตายแล้วก็คือถ้าตัวแม่ตายนะ oh. ในชาตินั้น้่ตองนิมนตพระมาสวดมาเผาผีาผ oh. แล้วก็ชาตินั้นก็ไม่ได้ทำทานอะไรเลย oh. นี่ก็เป็นวิจีกรรมด้วย ายจากแทกชาตินั้นก็ไปเป็นเปรตอยู่นานทีเดียวครับหิวโหยทรมานมากอพ้นจากเปรตก็มาเป็นผีเร่ร่อนสัมเบสีหีวโหยเช่นกันต้องมาคอยกินของเส้นวายเมื่อถึงยังหวะต้องข้าวท้องมนุษย์ก็เกิดมาลำบากยากจนครับแต่โชคดีชาตินี้ได้พอเห็นทุกข์โทษของการมีชีวิตเป็นมนุษย์ก็ขนขวายสร้างบุญบ้าน ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกสาวทิศไปให้ตอนนี้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังเป็นภูมมะเทวาอยู่แต่เป็นภุมมะเทวาชั้นสูงชั้นสูงก็คือมีเสื้อมีผ้ามีเครื่องประดับมีแต่ว่าเครื่องประดับแบบภุมมะนะเหนือกว่ามนุษย์หน่อยหนึ่งพ่อตายไปแล้วก็ไปยม,มโลกโ<ห>ไปถูกกรอกน้าทองแดงอยู่ในขณะนี้ที่ไม่ไปลงมาหานรกเพราะบุญ ก็เคยทำในสมัยเป็นมนุษย์อีกทั้งยังสวดมนต์ไหว้พระไปวัดตามโอกาสบ้างตอนนี้ไปถูกนอนหงายจับกรอกน้ำทองแดงนะค,คนละน้ำกันนะเมื่อก,กี้นี่น้ำทองแดงจะมีอยู่ในยมโลกแต่น้ำทองดำเนี่ยน้ำดำมันอยู่ในมหานรกได้รับบุญทุกบุญจากที่ลูกสาวทิศให้ก็ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษแต่ก็ยังไม่หมดก็ยังโดนกรอกอยู่ แต่ระยะเวลาจะลดหย่อนลงมาเมื่อลูกจำบุญดยทิศต่ตอนเนื่องไปอีกก็ใกล้จะพ้นโทษแล้วตอนนี้<อ>พระบุญที่ลูกสาวทำอย่างต่อนเนื่องน่แล้วก็อุทิศไปให้ที่อายุสั้นเพราะกรรมสุราคือท่านตายตอนอายุห้าสิบสองและปานาติบาท,ที่ตนได้ทำเป็นอจินกรรมรพี่ชายตายแล้วก็ไปเกิดในยมโลกโ<อ>พญายมราชท่านตัดสินให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก โดยหนึ่งปีทิพย์ทำงาน9เดือนพักสมเดือนเพราะบุญที่สร้างพระ,พระธรรมกายรปจำตัวเลยไม่ต้องไปมหานกรกพระบุญสร้างพระรไปช่วยประคับประคองอไว้ไปอุ้มเอาไว้ครับ,รบเมื่อน้องทําบุญที่ไปให้ก็ลดเหลือเวลาที่ต้องทํางานในยมโลกปีปีทิพย์คือหนึ่งปีทิพย์ทำแค่หเดือนก็พักหกเดือนครับ ส่วนเจ้าของทฤษฎีลูกได้ทำกรรมไว้คือในอดีตเคยสนับสนุนให้ในชาติอดีตนะไม่ใช่ชาตินี้นะครับให้พ่อให้พี่และสามีในชาตินั้นเดิมอย่างดีทีเดียวโ,โดยหาเล่าและกลับกแกล้มให้ด้วยความยินดีเต็มใจเมื่อมาเกิดก็จะต้องเจอ,อครอบครัวหรือมู่ญาติขี้เมาเนะี่ะครับกรอบกับชาตินั้นก็ไม่ค่อยได้ทำทานอะไร มัวแต่หาเล่าแล้วกลับแก้เมเลี้ยงครอบครัวโอในชาตินี้ก็เลยลำบากครับลูกทำกรรมอะไรมาคะจึงกําพราพ่อแม่แต่ยังเล็กคคอในชาตินั้นนะ่ะครั้งหนึ่งมีงานเลี้ยงก็สั่งล้มวัวแม่ลูกอ่อนโอ้ครับกรรมนั้นจึงทำให้เป็นกรรมพระ<อ>กับหลานสาวสองคนนั้น่ะ ประกอบกรรมอะไรมาจึงได้ผูกพันกันเพราะเคยเกือ้อกูลกันในปัจจุบันและเคยเป็นลูกของตัวเองมาก่อนในอดีตแต่ชาตินั้นมีสามีขี้เมาชอบทุบตี<อ>จึงได้ตั้งความปรารถนาว่าไม่อยากจะเจอสามีคนนั้นอีกอแต่แล้วดีสามีขี้เมาคนนั้นในชาตินี้กลับมาเกิดเป็นลูก<อ>ได้สามเดือนกระแทง เพราะกรรมของสามีขี้เมาชอบทำปาณาติบาตและอายุสันนะ้น oh. กับความปรารถนาที่ไม่อยากจะเจอกันนะ oh. แต่เป็นการผูกพันกันมาก็เลยมาเข้าท้อง oh. ในชาตินี้อีก oh. อโหสิกรรมนะลุงเนาะ oh. ถ้าจะไม่ให้แท้งเนี่ยมันก็ต้องใหม่ท้องครับ oh. จะไม่ให้ท้องเนี่ยนะอยู่เป็นโสดนะลุงครับ oh. <laughs> มันมีวิธีเดียวอันนี้เรื่องจริงๆเรื่องจริง เรื่อง,ง,งถ้าลูกหยอกฟ้าฟังอยู่นะลูกนะเรื่องราวต่างๆที่เคยดื่มสุราเมลัยอะไรต่างๆเหล่านี้ลืมมันไปให้หมดนะจ๊ะอย่าไปคํานึงถึงแล้วก็อย่าทําอีกเราชนะแล้วก็อย่ากลับไปทําอีกให้ทําแต่สิ่งดีๆทําแต่ความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากันไปเรื่อยๆ เข้าถึงมะธรรมกายด้วยแล้วก็หยิ่งพ้นเลยเพราะฉะนั้นลืมไปในลุงนะแต่หาว่าเครียดจากงานจากการกลับมาคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ให้ออกจากความคิดทำจิตให้สงบเดี๋ยวก็จะพบทางออกมั่งสมาธิเยอะๆในลุงนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสตดีในวันนี้อย่างยอ่อๆ